เจาะลึกเคโกะแค่ฟังเข้าใจสถานการณ์ไหนก็รอดจะรอดไหมหรือจะไม่รอด เริ่มเลย บอกเลยว่าให้รีวิวหนังสือเตรียมสอบ N1 ยังไม่เหนื่อยเท่าเล่มนี้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าเคโกะคืออะไร เคโกะก็คือภาษาสุภาพ ภาษาสุภาพคืออะไร ภาษาสุภาพก็คือ des must เอาแค่นี้ก่อนละกันนะ เป็นหนึ่งในไวยากรณ์ที่เชื่อว่าคนเรียนภาษาญี่ปุ่นหลายๆคนนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยง หรือว่าถ้าไม่เรียนได้ก็ไม่เรียนดีกว่า แต่คงจะหนีไปแบบนั้นตลอดไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงยังไงซะก็ต้องเจอต้องโดน แล้วญี่ปุ่นก็คือใช้ภาษาสุภาพกันตลอดเวลา คือมันมีอะไรที่มากกว่า des must เนี่ยรอเราอยู่อีกบานเลยนะครับ บอกก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะครับจะเน้นที่การฟังเป็นหลักก็คือแบบฝึกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะผ่านการฟังทั้งหมดเลย แน่นอนว่าเสียงประกอบก็สามารถฟังได้ฟรีเลยนะครับที่ tpadigihub.com นะใครเข้าไม่ถูกสแกน QR code ที่ปกหลังนะครับเข้าไปฟังได้เลย อีกอย่างที่เน้นก็คือเป็นเรื่องของเจตนานะครับคือเราต้องรู้เจตนาของคนพูดก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องการอะไร เป็นการขอร้องไหมเป็นการแนะนำไหมการอธิบายไหมหรือว่าเป็นแค่การทักทายกันเฉยๆก็คือจะได้รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงต่อไปนะก่อนเข้าไปอ่านเนื้อหานะครับอย่าลืมเข้าไปอ่านหน้าคำแนะนำสำหรับผู้ใช้หนังสือกันก่อนด้วยนะครับเล่มนี้จะแนะนำค่อนข้างกระชับนะครับแล้วก็ไม่เยิ่นเย้อเลย เนื้อหาก็จะมีทั้งหมด 6 บทนะครับแบ่งเป็นสถานการณ์ต่างๆเขาเลือกสถานการณ์ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ต้องได้เจอภาษาสุภาพเนี่ย sure 100% อย่างเช่นสถานีรถไฟอย่างเงี้ยไปช้อปปิ้งซื้อของไปกินข้าวที่ร้านอาหารไปโรงพยาบาลหรือว่าไปร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่เป็นบทนำนะครับมันจะเป็นภาพรวมนะสำหรับใครที่อยากจะรู้ภาพรวมของภาษาสุภาพว่ามันมีกี่แบบมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วอะไรมันใช้ตอนไหนก็มาอ่านตรงนี้ก่อนเลย ส่วนตัวอ่านแล้วหัวจะปวดใครว่าคันจิแน่แล้วมาเจอภาษาสุภาพหน่อยนะครับหนักภาษาสุภาพคือมีหลายประเภทมากจะเพิ่งรู้มีคำยกย่องมีคำสุภาพมีคำสุภาพแบบพิเศษมีคำถ่อมตัวคำถ่อมตัวแบบซ้อนคำสุภาพแบบพิเศษแล้วก็คำไพเราะ รายละเอียดไปอ่านกันเองส่วนข้าพเจ้าขอเข้าสู่เนื้อหาเลยละกันพอเข้ามาในแต่ละบทนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูกันก่อนว่าเราจะเรียนกันแบบไหนนะเริ่มจากดูเป้าหมายของบทเรียนก่อนเรียนไปเพื่ออะไรจากนั้นก่อนฟังให้เตรียมตัวเตรียมจินตนาการให้พร้อมก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะได้ฟังยาวๆรัวๆแล้วนะทีนี้ก็มาหัดฟังมีอยู่3ช่วงหัดฟัง1ทำความเข้าใจเนื้อหาลองตั้งคำถามเกี่ยวกับภาพรวมของเนื้อหาดูนะครับมีคำศัพท์ที่คิดว่าน่าจะได้เจอในสถานการณ์นั้นๆให้เตรียมตัวก่อนด้วยนะครับต่อมาหัดฟัง2ฟังโดยสังเกตภาษาสุภาพจะมีกี่ข้อไม่รู้แหละแต่ว่าอันนี้จะต้องฟังเสียงประกอบนะครับแล้วก็เติมสำนวนที่มีการใช้ภาษาสุภาพลงไปในช่องว่างที่เป็นเส้นประ แล้วแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันจะมีคำถามที่ต้องตอบ 3 คำถาม คำถาม 1 อีสำนวนที่เพิ่งเติมไปเมื่อกี้เป็นภาษาสุภาพประเภทใด แรงมากแต่ว่ามีตัวเลือกให้เลือกก็ยังดีวะคำถาม 2 เขียนรูปศูนย์ของสำนวนที่ว่านี้ รูปศูนย์คืออะไร ในเล่มเขาอธิบายว่า รูปศูนย์คือภาษาพูดที่ถือว่าไม่เสียมารยาทไม่ว่าจะพูดกับใครในหลาย ๆ กรณีนะครับ หลักๆ เลยคือ des mas แล้วก็เตะคุดาไซถ้าข้อความไหนที่ไม่ได้จบด้วยรูปที่ว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นการเสียมารยาทก็ถือว่าเป็นรูปศูนย์เหมือนกัน และคำถาม 3 เลือกตอบว่าสิ่งที่ข้อความต้องการจะสื่อคืออะไร หรือเรียกง่าย ๆ ก็คือเจตนานั่นแหละ มาครับ คนรีวิวไม่ท้อ คนรอก็ไม่ถอย หัดฟัง 3 ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง อันนี้คือฟังข้อความแล้วก็อ่านสคริปต์ไปด้วย ให้สังเกตว่าภาษาสุภาพที่ใช้ในแต่ละสถานการณ์เนี่ยนะครับ มาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ใกล้จะจบ 1 สถานการณ์แล้วนะทุกคน ส่วนสุดท้ายอธิบาย อันนี้เป็นเฉลยพร้อมกับคำอธิบายนะครับ ทั้งเรื่องของประเภทแล้วก็เรื่องของเจตนาในหัดฟัง 2 ไปพร้อม ๆ กันเลย สายเนิร์ดเนี่ยน่าจะรักส่วนนี้มาก นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดของ 1 สถานการณ์ในแต่ละบทนะ แต่ละบทก็จะมีประมาณ 3-4 สถานการณ์ แต่ได้ฟังเยอะมากจริง เยอะมากแบบมาก อันไหนสั้นก็คือสั้น อันไหนยาวก็คือสคริปต์เต็มหน้ากระดาษยาว และแน่นอนนะครับ ช่วงท้ายก็จะมีเฉลย มีสคริปต์ แล้วก็มีคำแปลสคริปต์ให้ด้วย ไม่ปล่อยให้เราฟังอย่างเฟ้งฟ้างคนเดียวแน่นอน มาสรุปกันว่าสถานการณ์ไหนก็รอด รอดไหม หรือจะไม่รอด ในหน้าแนะนำนะครับ เขาระบุไว้ชัดเจนเลยว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับผู้เรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ระดับกลางตอนต้นขึ้นไป เป็นการเรียนเคโกะหรือว่าภาษาสุภาพที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมมากที่สุดละ จะพิมพ์อีเมลก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้พิมพ์เนาะ แต่ฟังกับพูดเนี่ยโดนทุกคนแน่นอน เล่มนี้ก็จะมีตัวอย่างสถานการณ์ แล้วก็อธิบายหลักการการใช้เนี่ยให้อย่างค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วเน้นฟังเยอะ ฟังแบบเสียชีกันไปข้างหนึ่ง ใครจำเป็นต้องคลุกคลีกับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็สมควรที่จะเรียนรู้ไว้ เพราะโอกาสที่จะได้ใช้งานอ่ะมัน 100% ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อน้องมาอ่านได้แล้วนะครับ ทุกร้านหนังสือทั่วไป แล้วก็ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับของทางสำนักพิมพ์นะแล้วก็ต้องฝากด้วยนะครับสำหรับการติดตามโซเชียลมีเดียของทางสำนักพิมพ์นะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนทุกยี่ห้อทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมสำหรับ readership ใน chapter นี้ก็ต้องขอลาแล้วลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ใน chapter ถัดไปจะเป็นหนังสือหรือจะเป็นอะไรจะเป็นคลิปสั้น หรือว่าจะเป็นคลิปยาวก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ chapter นี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ